บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะห์มะดูฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีม วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ พิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานวันนี้นะครับ จะพิสูจน์มาถึงที่ตัวของเราแล้วนะครับครั้งก่อนๆนี้ อาจารย์เชรีฟนำเอาข้อมูลต่างๆอยู่ไกลตัวเหลือเกิน
จักรวาล
นู่นอยู่จักรวาลอยู่เรื่องวงโคจร อยู่เรื่องชั้นฟ้าชั้นบรรยากาศ อยู่ในเรื่องรูปทรงของโลกใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็อยู่เรื่องใต้น้ำก็มีนะครับลึกลึกไปในน้ำเป็นพันๆเมตรเอาสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงนั้นเอามาพิสูจน์กับพี่น้อง
ได้นะ
และรวมทั้งสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าน้ำฝน เราก็ได้พูดกันนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ ที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอานตรงกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบทุกขั้นตอนไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะพิสูจน์สิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เขียนลงไปในอัลกุรอาน เป็นสิ่งยืนยันอย่างชัดเจนว่าอัลกุรอานมาจากอัลลอฮ์มาจากพระเจ้าที่แท้จริงผู้สร้างสิ่งต่างๆทั้งหมด พระองค์เท่านั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้สิ่งต่างๆทั้งหมดดีนะครับ วันนี้ พิสูจน์ความจริงในอัลกุรอาน จะนำเอาเรื่องหนึ่งที่อยู่กับตัวของเราเนี่ยมาพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับทราบ ก็คือว่าในเรื่องลายนิ้วมือ ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้นะครับเรียนเชิญพี่น้องพบกับอาจารย์เชริฟก่อนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ครับ
ครับ
คนกาเฟรในยุคนบีเนี่ยมีการถกเถียงกัน
อืม
เกี่ยวกับเรื่องมนุษย์น่ะตายไปแล้ว พอตายไปแล้วพอถูกฝังไปในดินเนี่ย
ครับ
ดินมันก็ปนกันไปหมดเลยเนี่ยปนกันไปหมดร่างกายของเราก็จะแตก สลายกลายเป็นดินไปมันก็ไปปนกันหมดเลยเนี่ย
สลาย
แล้วเราจะแยกออกได้ยังไง
อืม
ว่ามนุษย์คนไหนจะเกิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไง ใช่ไหมฮะ ก็อัลลอฮ์ก็ได้ประทานอัลกุรอานมา อายะห์หนึ่งนะครับสองอายะห์ด้วยกันนะ
ครับ
อายะห์ที่สามและอายะห์ที่สี่ของซูเราะห์อัลกิยามะห์ เป็นซูเราะห์ลำดับที่เจ็ดสิบห้า จะว่าในเรื่องพิสูจน์ลายนิ้วมือนี่แหละนะครับ
ครับ
ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในสองอายะห์นี้ว่าอายะซะบุลอินซานุอัลลันนัจมาอิฎอมะ บะลากอดิรีนาอะลาอันนุซาวิยะบะนานะ มนุษย์คิดหรือไม่ว่าเรา มนุษย์คิดหรือว่าเราจะไม่สามารถรวบรวมกระดูกของเขาขึ้นมาหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อัลลอฮ์ยืนยันว่าบาลากอดีรีนะอาลาอันนุซาวียบานานะแน่นอนทีเดียวเราสามารถที่จะเรียงแม้กระทั่งปลายนิ้วมือเนี่ย
ครับ
ที่มันเป็นหนังพื้นที่ประมาณเซนเซนกว่าๆเนี่ย
เล็กมาก
เล็กมากเรียงปลายนิ้วมือขึ้นมาให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดังเดิม
ครับ
หลังจากสลายกลายเป็นดินไปแล้ว
อืม
กุรอานอายะนี้ที่บอกว่าสามารถที่จะเรียงปลายนิ้วมือนะครับทีนี้ปลายนิ้วมือเนี่ยมีอะไรที่เราจะพิสูจน์อะไร ให้พี่น้องได้รับทราบถึงความเป็นจริงในเรื่องนี้ครับอาจารย์
คือในเรื่องปลายนิ้วมือนะครับมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับเซอร์ฟรานซิสโกลนะครับ
ครับ
ได้ค้นพบเกี่ยวกับลายนิ้วมือในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
ครับ
ว่า ลายนิ้วมือของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยเซอร์ฟรานซิสโกลได้ค้นพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
ครับ
ว่าได้ค้นพบว่าลายนิ้วมือของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเลยที่จะมีลายนิ้วมือเหมือนกันเขาเรียกเปียบเลยอ่ะเหมือนกันเปียบเลย มนุษย์แต่ละคน ตั้งแต่มนุษย์ ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมนุษย์ที่เกิดในปัจจุบันเด็กทารกที่เกิดในวินาทีที่เรานั่งคุยอยู่เนี่ย
อืม
มีลายนิ้วมือไม่เหมือนกันเลย
แม้แต่คนเดียว
กับมนุษย์แม้แต่คนเดียวกับมนุษย์ทั้งหมดโลกเนี่ยเทียบแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียว
อัลลอฮ์ พื้นที่แค่เซนเซนกว่าๆเนี่ยนะอาจารย์
เป็นไปได้อย่างไร พื้นที่เล็กขนาดนี้
อืม
เล็กขนาดนี้
อืม
เรียงปลายนิ้วมือโดยไม่เหมือนกันเลยนี่คือข้อที่หนึ่ง
หมายถึงอาจารย์นิดหนึ่งค่อยๆไปนะ
ครับ
คนเราเนี่ยมีสิบนิ้วนะอาจารย์
สิบนิ้ว
สิบนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนแต่ละนิ้วเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ทั้งตั้งแต่นิ้วข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยนะ
ใช่
และของผมกับอาจารย์ก็
ไม่เหมือน
แล้วฝาแฝดละอาจารย์
ฝาแฝดก็ไม่เหมือนอีก
อัลลอฮฺอักบัร
นะครับคือหนึ่งพื้นที่แคบมาก
อืม
ลายนิ้วมือไม่เหมือนกันเลย
อืม
สอง ผู้ที่จะเรียงลายนิ้วมือสมมติผมจะเรียงลายนิ้วมือของเด็กสิบคนสมมติอาจารย์
อืม
ผมจะเรียงลายนิ้วมือของเด็กสิบคนสมมติผมทำได้
อืม
ผมจะอ้าวลายนิ้วมือเด็กสิบคนผมจะเรียงแน่นอนทันทีที่ผมเรียงลายนิ้วมือของเด็กคนแรกเสร็จปุ๊บ ผมจะเรียงลายนิ้วมือของเด็กคนที่สองผมจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับลายนิ้วมือของคนแรกไว้แล้วว่าคนแรกเป็นอย่างนี้
ข้อมูลอันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งคนที่สองจะได้ไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่สามผมจะเรียงลายนิ้วมือคนที่สามคนที่หนึ่งกับสองผมจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับคนที่หนึ่งถึงสองแล้ว
อืม
ผมจะได้เรียงลายนิ้วมือคนที่สามไม่ให้เหมือนกับคนที่หนึ่งและสอง
หนึ่งกับสองอืม
คำถามก็คือว่า มนุษย์เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยตั้งแต่มนุษย์ อดีตตั้งแต่อาดัมมนุษย์คนแรกจนกระทั่งว่าเด็กไม่รู้กี่แสนล้านคนกี่ล้านล้านคนเราก็ไม่รู้นะ
อาดัมนะอาดัม อืม ครับ
ปัจจุบันในประชากร หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ยอันนี้ปัจจุบันนะไม่นับอดีตเป็นแสนเป็นล้านล้านคนแล้ว
อัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร
ก็แสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ย เอาเรื่องการเรียงลายนิ้วมือเนี่ยนะ
อืม
มาพูด เกี่ยวกับการที่พระองค์เนี่ยมีความสามารถที่จะให้มนุษย์ฟื้นจากความตายได้โดยไม่ผิดคน
อืม
กระดูกมันจะปะปนกันยังไงกันแล้วมันจะมั่วอยู่ในดินขนาดไหนกันแล้วแต่
แม้กระทั่งลายนิ้วมือก็ไม่ผิด
ลายนิ้วมืออัลลอฮ์ยังทำได้ลายนิ้วมือละเอียดขนาดไหนอัลลอฮ์ยังทำให้มนุษย์คนแรกอาดัมเนี่ยและเด็กที่เกิดเกิดคนสุดท้ายมาเนี่ยลายนิ้วมือไม่เหมือนกันได้
อืม
บ่งถึงอะไรบ่งถึงความรอบรู้อันมหาศาลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม อืม
ความรอบรู้อันมหาศาลเมื่ออัลลอฮ์เรียงลายนิ้วมือไม่ไม่เหมือนกันได้เนี่ยแล้วอัลลอฮ์จัดเรียงเนี่ยแน่นอนถ้าอัลลอฮ์ไม่
ไม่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 ใช่เรียงแบบเดาๆนะอาจารย์ ถ้าเราไปขยายดูไม่ใช่ขีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมั่วๆอย่างนั้นนะไม่ใช่นะ
<laughs> อ่ามันเรียงแบบประณีต
ด้วยความปราณีตอ่อนช้อยแล้วก็สวยงามเป็นริ้วเป็นแถว
ใช่ เป็นแถว
แต่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ
แปลกไม่เหมือนกันเลยเนื่องด้วยเหตุนี้ทางตำรวจเนี่ย
อ่า
จึงใช้ตรงนี้เป็นหลักฐานในการจับขโมยเป็นประโยชน์ในการจับขโมยจับผู้ร้ายจับผู้ต้องหาเนี่ยเพราะทิ้งลายนิ้วมือไว้ตามสถานที่ต่างๆตำรวจยังรู้ว่าเป็นใครได้
เป็นประโยชน์เลย อืม ครับ อืม
และทำไมอัลลอฮ์ล่ะ ทำลายนิ้วมือมาแล้วแล้วก็ให้มนุษย์ตายไปเป็นกระดูกเป็นอะไรเนี่ยแล้วอัลลอฮ์จะไม่รู้เหรออัลลอฮ์ให้ใครตายไปแล้วบ้างในอดีต
อืม อัลลอฮ์
แล้วก็ตายไปที่ไหนกันแล้วบ้างในเมื่อความรอบรู้ของอัลลอฮ์ที่อยู่ที่เกี่ยวกับลายนิ้วมือนะอัลลอฮ์เก็บไปหมดแล้ว ที่
อืม
ที่ณความรอบรู้ของพระองค์เนี่ยพระองค์มีลายนิ้วมือของมนุษย์เนี่ยอยู่ณพระองค์แล้วว่าใครเป็นลายนิ้วมืออย่างไรบ้างและเด็กที่จะเกิดต่อไปในอนาคตไม่รู้อีกกี่สิบกี่แสนกี่ร้อยล้านคนเนี่ย
อืม
พระองค์ก็จะเรียงมาให้เหมือนกับก่อนๆเพราะพระองค์มีความรู้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับก็แสดงว่าที่เราไปจับจับอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักฐานหมดเลยเนี่ย
นี่ เป็นหลักฐานหมดเลย
เนี่ยกุรอานเล่มนี้ผมก็เคยจับอาจารย์ชริฟเคยจับเนี่ยลายนิ้วมือปรากฏหมดเลยนะ
<laughs> ปรากฏหมดเลยแต่เราอาจจะไม่เห็น
อัลลอฮ์อยู่ที่อัลลอฮ์
ครับแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เขาจะเอาเขาเรียกว่าใช้น้ำยาเคมีป้ายบนวัตถุแล้วลายนิ้วมือจะปรากฏออกมา
อืม อ๋อ
เนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นเห็นไหมสิ่งที่เราไม่เห็นบางทีมันมันก็พิสูจน์ไปไปได้อย่างหนึ่งไม่เห็นไม่จำเป็นจะต้องว่าไม่มีมันมีอยู่แต่เราไม่เห็นมันเองเราไปจับอะไรลายนิ้วมือมีหมดเลยแต่เราไม่เห็นเองเท่านั้นเองเพราะลายนิ้วมือมันเล็กมันมันละเอียดอ่อน
อืม ครับ อืม อัลลอฮ์
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อัลลอฮ์ได้กล่าวเกี่ยวกับลายนิ้วมือเนี่ย
อืม อืม
เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วแล้วทำไมอัลลอฮ์ต้องเอาลายนิ้วมือมาเจาะจงกล่าวเกี่ยวกับการการที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาสงสัยว่าอัลลอฮ์จะเรียกเรียงกระดูกจะรวบรวมกระดูกของคนที่ตายไปแล้วให้ขึ้นมาฟื้นใหม่เพื่อจะรับผลตอบแทนความชั่วความดีอัลลอฮ์จะทำได้หรือ
อืม
อัลลอฮ์ก็เลยเลือกเอาลายนิ้วมือเนี่ยมาพูดเจาะจงไปเลยว่าอัลลอฮ์ยังเรียงลายนิ้วมือได้คำถามก็คือว่าคนที่มีชีวิตอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
ครับ
อาจจะเกิดความงงนะ
อืม
เอ๊ะทำไมอ่ะมันมันเกี่ยวอะไรกับลายนิ้วมือแล้วลายนิ้วมือมันไปเกี่ยวอะไรกับการฟื้นคืนชีพ
อืม
การรวบรวมกระดูกให้ ของใครของมันให้กลับขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมได้ใหม่แล้วให้ไปเป็นคนมีชีวิตได้ใหม่มันเกี่ยวอะไรกับลายนิ้วมือ
ครับ
ตรงเนี้ย
พี่น้องกว่าที่มนุษย์จะรู้ตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านอยู่ที่ เกิดที่มักกะฮ์
ครับ
อพยพมาที่นครมะดีนะห์ ช่วงก่อนจะเป็นนบีก็เดินทางไปที่ซีเรียไปที่ชาม
อืม ครับ
พื้นที่ตรงนั้นน่ะตีว่าแค่คาบสมุทรอาหรับนบีเดินทางไปแค่นั้นน่ะ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยที่บอกว่าเป็นความมหัศจรรย์ก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่าลายมือของมนุษย์เนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ท่านเดินทางแค่เฉพาะคาบสมุทรอาหรับนะ
อืม
ยุโรปนบีไม่เคยมา
ครับ
ใช่ไหมในอังกฤษในฝรั่งเศสนบีไม่เคยมา
ครับ
แต่นบียืนยันเนี่ยในกุรอานยืนยันตรงเนี้ยนะครับว่าลายนิ้วมือของมนุษย์ที่อัลลอฮ์จะเรียงขึ้นมาเนี่ย ของมนุษย์แต่ละคนมันแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยแต่อัลลอฮ์สามารถเรียงขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยนะครับและเป็นการยืนยันว่าลายมือนิ้วมือของมนุษย์ไม่เหมือนกันเลยเนี่ย มันต้องคนเดินทางไปพิสูจน์ก่อนนะ
คือเรานั่งกันอยู่อาจารย์เราก็ไม่คิดจะพิสูจน์กันว่าเขาอาจารย์เหมือนกับผมหรือเปล่าเราไม่เอะใจอาจารย์เราไม่เอะใจไง
ใช่ ใช่
คือมนุษย์ปกติก็ไม่เอะใจเราไม่ต้องเดินทางไปไหนเราก็อยู่กันด้วยกันเนี่ยเราก็ไม่ได้เอะใจเออไลน์ก็ไลน์วะ
เอาอย่างนี้อาจารย์สมมุติว่าเราอาจจะเอะใจนะสมมุติว่าเอะใจนะอ้าวมานั่งเทียบกันเออไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
อ่าอ่าสมมติสมมติ
แค่นี้ว่ามันแค่คาบสมุทรอาหรับอย่างเดียวหรือเปล่าที่ไม่เหมือน
อืม
ที่ยุโรปมันอาจจะเหมือนมีใครเหมือนกับเราก็ได้
อ่า
ใช่ไหมยังไม่มีใครพิสูจน์ไปถึงตรงโน้นใช่ไหมนบีก็ไม่เคยเดินทางแต่นบียืนยันตรงนี้ว่าลายนิ้วมือนี่ยังไงก็ตามแต่มันไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งด้วยความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์สร้างเนี่ยอย่าว่าแต่กระดูกและลายนิ้วมือที่มันย่อยสลายไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ให้มาเหมือนดังเดิมเลยกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยเนี่ย
คือเปรียบเทียบกับกระดูกที่มันย่อยสลายไปแล้วเนี่ยว่าอัลลอฮ์รวมไม่ได้เลยลายนิ้วมืออัลลอฮ์ยัง
ครับ มันไม่มีอะไรแล้วนะลายนิ้วมือเนี่ย
เอออัลลอฮ์ยังทำให้เหมือนเดิมได้เลยอัลลอฮ์ยังเรียงให้มันสมบูรณ์ได้เลย
อืม ครับนี่คือสิ่งที่เป็นความมหัศจรรย์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องของลายนิ้วมือ แล้วก็เรื่องของลายนิ้วมือเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่มนุษย์เอาเรื่องเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์
ครับ
เพราะในเมื่อลายนิ้วมือไม่เหมือนกันเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่ไปทำทำทำกันเอาไว้เนี่ย
ก็จะรู้เลย
มันจะทำแทนกันไม่ได้แล้ว
อ่า
อย่างเช่นอาจารย์เนี่ยเอาละอาจารย์เป็นคนไปทำไอ้นู่นไอ้นู่นนู่นไว้ตำรวจจับได้
ครับ
ผมรับแทน ตำรวจเชื่อไหมไม่เชื่อเพราะลายนิ้วมือของอาจารย์ไปปรากฏลายนิ้วมือของผมไม่ได้ปรากฏนี่แหละเป็นประโยชน์ที่จะสร้างความยุติธรรมอย่างหนึ่ง
ไม่เชื่อ ขนาดทำงานในบริษัทนะอาจารย์
อืม
เวลาจะเข้างานออกงานลายนิ้วมือบางบริษัท
อ๋อ
อ่า
เรียกบัตรตอกเวลานะ
ตอกเวลาเพราะว่าถ้าถ้าไปใช้บัตรเขากลัวจะฝากบัตรตอกเวลาแทนกันได้
อ๋อทำแทนกัน
อ่าลายมือแทนไม่ได้ต้องตัดนิ้วอย่างเดียว
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วจะไปตัดนิ้วเหรอ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นลายนิ้วมือเนี่ยชัวร์พนักงานหลอกไม่ได้
อัลลอฮ์
เพราะถ้าใช้บัตรหลอกได้เอ้ยฝากบัตรตอกด้วยแต่ตัวเองนั่งอยู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม อัลลอฮฺอักบัร
อ่าแต่ว่าถ้าลายนิ้วมือต้องใครของใครของมันเพราะมันไม่เหมือนกันไง
อืมตรงที่แปลกผมเพิ่งเพิ่งจะรู้ข้อมูลผมนึกว่าคนแฝดเนี่ยเด็กแฝดเนี่ยเขาบอกว่าโอเค ใบหน้าอาจจะมีข้อแตกต่างกันนิดๆเด็กแฝดนี่ก็ไม่เหมือนกันเลยลายนิ้วมือนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลยอาจารย์
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮ์กล่าวมาในกุรอานว่าพวกปฏิเสธศรัทธาที่สงสัยว่าอัลลอฮ์จะรวบรวมกระดูกคนที่ตายไปแล้วได้อย่างไร
อืม
อัลลอฮ์บอกอย่าว่าแต่รวบรวมกระดูกเลยปลายนิ้วมือเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทำได้ให้มันสมบูรณ์ได้ทีถ้าคนพันสี่ร้อยปีก็เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกจะนั่งงงแล้วอัลลอฮ์เอากุรอานมาพูดอะไร
อืม อืม ปลายนิ้วมือ
ปลายนิ้วมือกับการรวบรวมกระดูกขึ้นมาใหม่มันจะไปเกี่ยวข้องอะไรกันใช่ไหม
อืม
ถ้ามูฮัมหมัดแต่งกุรอานเองเนี่ยมูฮัมหมัดเองผมว่าก็ ก็ไม่เอาลายนิ้วมือมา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 พูดเรื่องไอ้เกี่ยวกับ ในบริบทที่เกี่ยวกับการรวบรวมกระดูกคนตายไปแล้วขึ้นมาหรอกเพราะว่ามูฮัมหมัดเองก็ไม่เห็นปรากฏการณ์เรื่องลายนิ้วมือ
อืม อัลลอฮฺอักบัร
มูฮัมหมัดอาจจะไปพูดเรื่องอื่นแทนแต่ว่านี่เอาลายนิ้วมือเอาเรื่องการรวบรวมกระดูกคนที่ตายไปจะตายไปกี่สิบกี่ร้อยกี่แสนกี่ล้านปีกันแล้วแต่
อืม
มาผนวกเข้ากับเรื่องลายนิ้วมือ ซึ่งมันทำให้นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์มาแล้วเนี่ยทำให้เราเข้าใจอายะห์กุรอานองค์การนี้มากยิ่งขึ้น
อืม อืมนี่นี่คือสิ่งที่เราเวลารับได้รับข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยพี่น้อง
นะครับ
อย่างน้อยที่สุดต้องกล่าวว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่จะสามารถทำสิ่งต่างๆที่ที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอานได้ ข้อมูลเนี่ย มันจะเอื้ออำนวยต่อกันและกันอาจารย์
ใช่ครับ
สังเกตเห็นไหมว่าข้อมูลต่างๆเอ้า ว่าในเรื่องของ เอ่อวงโคจรของดวงดาวต่างๆเอาว่าในเรื่องของชั้นฟ้าที่เป็นเสมือนหลังคาเป็นเกราะป้องกันสิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายที่มาจากนอกโลกว่าในเรื่องของคลื่นใต้น้ำว่าในเรื่องของน้ำฝน
ครับ
สิ่งต่างๆเป็นข้อมูลจริงจริงจริง อัลลอฮ์เริ่มลึกนะ เริ่มบอกกับเราลึกหน่อยแล้วก็คือในตัวมนุษย์
วะฟีอัมฟุซิฮิม
อ่าในตัวของมนุษย์นี่แหละว่าในเรื่องลายนิ้วมือเนี่ยวันนี้แล้วก็ผนวกเกี่ยวกับการศรัทธาด้วยอาจารย์
อืม
ในวันนี้ที่เราพูดเนี่ยผนวกเกี่ยวกับเรื่องของหลักเชื่อมั่นว่ามนุษย์เมื่อตายไปแล้วกระดูกต่างๆย่อยสลายหมดแล้ว อัลลอฮ์รวบรวมกระดูกขึ้นมาใหม่แม้กระทั่งลายนิ้วมืออัลลอฮ์ก็รวบรวมขึ้นมาได้
อาจารย์ดูให้ดีนะพื้นที่เล็กขนาดเนี้ยถ้าอาจารย์ใช้ถ้าผมให้พื้นที่อาจารย์เล็กขนาดนี้หรือกระดาษอาจารย์ให้ผมให้กระดาษอาจารย์เล็กขนาดนี้อาจารย์ไปขีดข่วนยังไงก็ได้สักหนึ่งแสนแผ่น
อืม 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 อืม
แน่นอนมันมันต้องเหมือนกันสักแผ่นหนึ่งอะที่มันจะเหมือนกันอะ
ใช่แต่ไม่ได้ขีดมั่วๆนะไม่ต้องมีลวดลายสวยด้วยนะเนี่ย
ใช่ไหม อ่าขีดให้เป็นลายให้ไปย้อยให้ดีนะ
ถ้าเกิดเราไป อ่าอ่าครับ
สุดท้ายอาจารย์ก็ต้องเหมือนกัน
อืม
หลงมาสักอันหนึ่งอะแต่ว่านี่มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่า
อืม
คือผู้ที่เรียบเรียงเนี่ยตั้งใจ
อาจารย์ผมคิดตรงนี้นะลึกไปนิดหนึ่งอาจารย์ มันไม่ใช่นิ้วของเรานิ้วเดียวแล้วก็เหมือนกันทั้งทั้งทั้งสิบนิ้วนะ
อืม
สิบนิ้วเนี่ยก็แตกต่าง
ต่างกันเองอีก
ต่างกันเองอีกนะสิบนิ้วเนี่ยต่างกันเอง
ครับ
อย่างของผมกับของอาจารย์เนี่ยอย่าไปคิดคนเดียวนะ
อ่า
ต้องคิดสิบนิ้วนะ
ใช่
สิบส่วนละสิบนิ้วละแล้วก็มนุษย์ต้องเป็นไม่รู้กี่ล้านคนตั้งแต่สมัยนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเรื่อยมา
อืม
กว่าจะไปถึงคนสุดท้ายในประชาชาตินบีมุฮัมมัด
ครับ
มันทั้งหมดกี่ล้านล้านล้านคน
โอ้โหนับไม่ถูกเลย
นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเป็นเรื่องที่ความสามารถของพระองค์ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ ความรู้ตรงเนี้ยที่เราดูแล้วลายนิ้วมือไม่เหมือนกันเนี่ยประโยชน์ต่างๆมนุษย์เอาไปใช้อย่างมากมายเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ถูกกล่าวในอัลกุรอาน
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์วิทยาศาสตร์เนี่ยมาพิสูจน์ความรอบรู้ของอัลลอฮ์
อืม
พิสูจน์ให้เห็นเป็นภาพเป็นรูปธรรมคือเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ทรงรู้อย่างมหาศาลแต่วิทยาศาสตร์มาทำให้เราเนี่ยมั่นใจในความรอบรู้ของอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนั่นคือลายนิ้วมือ
อืม อืม
อัลลอฮ์รู้ว่าอัลลอฮ์ต้องอัลลอฮ์จะต้องมีความรอบรู้
ครับ
ลายนิ้วมือของมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเด็กที่เกิดมาเนี่ยอัลลอฮ์ก็เรียงมาให้เหมือนกันลายนิ้วมือ
อืม
นั่นคืออัลลอฮ์รู้ว่าคนไหนเป็นใครลายนิ้วมือของใครเป็นใครเป็นใครเป็นใคร
ลูกเต้าเหล่าใคร
ก็ขนาดมนุษย์ลายนิ้วมือจะไปจับขโมยกันได้อาจารย์
อืม
แล้วอัลลอฮ์เป็นผู้เรียงลายนิ้วมือด้วยพระองค์เองและพระองค์จะไม่รู้ได้ไงว่าใครเป็นใคร
แล้วอย่างของเราเนี่ยนะพี่น้องอย่างของเราเนี่ย พื้นที่อยู่ตรงเนี้ยหมู่เราพื้นที่เขตอยู่ที่หนองจอกเนี่ยนะหรือเขตมินบุรีเนี่ยนะ
ครับ
หมดแล้วลายนิ้วมือของเราทั้งสิบลายนิ้วเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ อยู่ที่อะไรที่เขตเนี่ยทั้งหมดแล้ว
อ่า
ที่เราไปทำบัตรประชาชนไปขึ้นทะเบียนทหารเนี่ย
คอมพิวเตอร์เก็บระบบ
กบเก็บหมดแล้ว เพราะว่าละใครก็ตามแต่สมมติเหตุเกิดในคืนคนพื้นที่นี้ เอ้าดูสงสัยใคร ไปจับสุ่มๆมาสักสิบคนรู้พอลายมือมือตรงกันปั๊บโอ้แน่นอนเลยเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแน่นอนเห็นไหม
เนี่ยนี่คือสิ่งที่เพราะนั้นถ้าอัลลอฮ์เป็นพระองค์แล้วแล้วก็ พระองค์ทรงรู้ทั้งหมดเลย
รู้อย่างดีเลย
ว่ามือของเราเนี่ยไปจับอะไร นะครับไปทำอะไรเขาจึงบอกอย่างนี้ไงอาจารย์ ในวันกิยามะห์เนี่ย เราจะมีพยานต่างๆทั้งหมดนะนะไปยืนเป็นพยานนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราทำชั่วอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นปากเนี่ยถูกผนึก
อืม
มือเนี่ยจะพูดกับอัลลอฮ์ เท้าเนี่ยจะเป็นพยาน นะครับมือเนี่ยจะเป็นพยานกับอัลลอฮ์ในลักษณะที่มันจะมีรอยปรากฏไว้หมดเลยแหละไปทำความผิดเรื่องอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็จะมีรอยปรากฏเอาไว้อยู่ที่นั่นแล้วตรงนั้นเราก็จะมาเป็นพยานนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจึงบอกอย่างนี้เนี่ย
อืม อ๋อ
อุลามะเขาบอกว่าทีหลังถ้าเกิดว่าจะทำผิดนะ
ครับ
ให้ตัดมือเอาไว้ที่บ้าน ถ้าอย่าไปทำชั่วนะถอดมือนะเอาไว้ที่บ้านถอดเท้านะเอาไว้ที่บ้าน
<laughs> เออ โอ้โห งั้นไม่ต้องทำแล้วทำไม่ได้แล้ว
แล้วก็เชิญ แล้วก็เชิญไปทำชั่วได้เลยมันจะได้ไม่มีพยานไง
<laughs> อ่า
อัลลอฮ์จะได้เอาผิดไม่ได้นะอ่านั่นคือเป็นคำล้อเล่นที่อุลามะเขา
อืม ใช่
สัพยอกกันนะครับเอาละพี่น้องเรื่องนี้ที่คุยกับพี่น้อง เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เกิดความมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในอัลกุรอาน กุรอานนำแต่สิ่งที่เป็นความจริงทั้งนั้นเลย นะครับ สิบกว่าเรื่องแล้วที่ได้นำเอามาบอกกับพี่น้องเกี่ยวกับสัจธรรมความเป็นจริงที่อยู่ในอัลกุรอานเดี๋ยวยังมีอีกหลายสิบเรื่องพี่น้องค่อยๆเหตุการณ์ในอดีต กุรอานพูดถึงเรื่องอนาคต
ครับ
ตรงนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าเรื่องอนาคตของอัลกุรอาน ที่นบีเนี่ยก่อนจะตายตั้งก่อนจะตายตั้งนานเนี่ยพูดถึงอนาคตข้างหน้า แล้วพอถึงเวลานั้นมันก็จะเกิดตามจริงดังที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะค่อยๆพิสูจน์ค่อยๆฟังไปพี่น้องแต่ว่าการฟังของเรานั้น ขอให้พี่น้องได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่า ขอให้หัวใจของเราเนี่ยยอมรับความจริง ตรงนี้แหละผมอยากจะให้พี่น้องขอดุอายาอัลลอฮ์ ขอให้พระองค์ทรงโปรดให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นยอมรับในสัจธรรมความเป็นจริง เหมือนกันสอนวิชาฟิกอะ
ครับ
ผมก็บอกกับพี่น้องให้ขอดุอาอย่างนี้แหละพี่น้องพอรู้อะไรแล้วที่เป็นความจริงที่เป็นสุนนะของท่านนบีขอให้หัวใจของเรายอมรับ
อืม
เพราะพี่น้องจะไปเรียนกับอาจารย์ไหนที่ก็ตามแต่ที่มันเก่งกาจสามารถนะ พี่น้องจะรับความจริงไม่ได้ถ้าหัวใจเราไม่ยอมรับ
ไม่รับเสียก่อน
ไม่รับเสียก่อนขอให้เราเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆว่า ขอต่อพระองค์นะครับเมื่อรู้ความจริงอะไรแล้วเนี่ยยาอัลลอฮ์ขอให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นเป็นผู้ยอมรับความจริง และโดยเฉพาะทุกครั้งที่รายการพิสูจน์ความจริงกับอัลกุรอานได้นำเอาความจริงในอัลกุรอานมาพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับทราบ เป็นแต่ความจริงแล้วก็ไม่มีนักวิชาการคนไหนปฏิเสธได้เลยแม้แต่คนเดียว ความจริงตรงนี้ พี่น้องต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้หัวใจของเราเนี่ยยอมรับในความจริงตรงนี้ และทีละขั้นทีละตอนความจริงแต่ละครั้งแต่ละเรื่อง รับไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องในที่สุดมันจะเกิดเป็นอีหม่านที่แน่นแฟ้นในหัวใจของพี่น้องแล้วก็ทำให้พี่น้องเองเป็นผู้ที่ยอมรับในสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงที่อยู่ในอัลกุรอานตรงนั้นแหละเวลาเรากลับมาเป็นผู้ศรัทธา เราก็จะเป็นผู้ศรัทธาที่มั่นคงด้วยอีหม่านที่เข้มแข็งเหลือเกินนะครับ สุดท้ายตรงนี้นิดนึงครับเหลือเวลาอีกนิดหน่อยจันชริฟมีอะไรที่จะฝากพี่น้องครับ
ก็คือต้องการจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะครับอัลลอฮ์สามารถที่จะทำให้เราฟื้นจากความตายมาอย่างสบายๆ
อืม ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เราต้องคิดว่า ในวันที่อัลลอฮ์ให้เราฟื้นจากความตาย รวบรวมกระดูกเรามาเนี่ยเรามาจากความไม่มีอะไรเลยอย่าลืมนะ
ครับ
ผมมักจะถามคนต่างศาสนิกที่ผมไปพิสูจน์เรื่องพระเจ้าเรื่องอัลลอฮ์เนี่ย
ครับ
ว่าสองร้อยปีที่แล้วเราอยู่ที่ไหน ตอบไม่ได้ว่าเราอยู่ที่ไหนสองร้อยปีที่แล้วเราพ่อแม่คุณเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ตอบไม่ได้
อืม อืม
ก็แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่มีมาก่อน
อืม
แล้วอัลลอฮ์ให้เรามี อัลลอฮ์สร้างเป็นตัวเป็นตนให้เราขั้นตอนการเกิดมนุษย์เกิดเองไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ววิทยาศาสตร์จะพิสูจน์เรื่องเซลล์เรื่องโปรตีนโมเลกุลอะไรต่ออะไรเนี่ยหลายเรื่องพิสูจน์ว่ามนุษย์เกิดด้วยความบังเอิญไม่ได้
อืม ครับ อืม อืม
เราไม่มีมาก่อนเรามาสู่ความมีอัลลอฮ์ให้เราสู่ความมีและอัลลอฮ์ให้เราตาย แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์สร้างให้เราจากความไม่มีมาสู่ความมีได้และทำไมอัลลอฮ์จะสร้างเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากความตายไม่ได้เพื่อให้เรามารับผลตอบแทนที่เราได้ทำเอาไว้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ในเมื่ออัลลอฮ์สร้างครั้งแรกได้อันชะอาฮาอัวละมัรเราะห์
อืม อัลลอฮฺอักบัร อืม
อัลลอฮ์สร้างครั้งแรกได้แล้วทำไมอัลลอฮ์จะสร้างครั้งที่สองไม่ได้
อืม
ฝากไว้ให้คิดนะครับ
ครับเอาละก็คงจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ในครั้งต่อๆไปพี่น้อง ตั้งใจให้ดีก็แล้วกัน มีอีกมากมายในความจริง ที่เป็นข้อมูลแห่งสัจธรรม ที่จะนำเอามาบอกกับพี่น้องแล้วก็ตรงต่อ ข้อมูลทางวิชาการที่นักวิชาการได้ค้นพบ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรายอมรับแล้วก็ต้องเปล่งวาจาออกมาเลยนะครับ ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์